สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า นะคะเรามารีรันนะคะสำหรับ วิทยาศาสตร์ วิทยาการและเทคโนโลยีในหน่วยที่สามนะคะเรื่องการค้นหาข้อมูลนะคะ แผนที่สิบสองเรื่องการติดต่อสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์เมื่อกี้เราได้พูดคุยกันไปแล้วว่าสังคมออนไลน์มีหลากหลายแพลตฟอร์มเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มเนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook Google TikTok Twitter ไอ จี ไลน์ อันนี้ยกตัวอย่างที่จะมันมีมากกว่านี้อ่ะเรามาดูว่าเจ้าสังคมออนไลน์มันเป็นยังไงมันมีดีมีเสียยังไง เขาบอกว่าการสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตนอกจากจะใช้อีเมลแล้วยังมีสื่อสังคมออนไลน์ที่สามารถใช้ในการนำเสนอแลกเปลี่ยนความคิดต่างๆได้สะดวกสามารถสื่อสารกับเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วสามารถโทรนะคะเห็นหน้า พูดคุยกันได้ด้วยนะคะอ่ะเรามาดูว่ามันเป็นยังไง ตัวนี้เด็กๆรู้จักไหมคะไอคอนนี้เขาเรียกว่า เด็กๆเคยใช้ไหมคะ แล้วอ่าเด็กๆคิดว่าเด็กๆคิดว่า Facebook มันคืออะไร มันคืออะไร มันเป็นสิ่งที่เอาไว้สำหรับแลกเปลี่ยนกันได้ไหมเป็นสิ่งที่สามารถสื่อสารกันได้ไหมคะ อ่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถสื่อสารกันสื่อสารในรูปแบบของข้อความเห็นหน้าก็ได้นะคะเขาเรียกว่าเป็น เอาไว้สื่อสำหรับในการสื่อสารแลกเปลี่ยน ความคิดเห็นต่างๆได้นะคะอ่าโอเคทีนี้เรามาดูค่ะ ทีนี้นะเรามาดูต่อนี่ ให้เด็กๆวิเคราะห์บัตรภาพตัวนี้นะคะการติดต่อสื่อสารผ่าน ติดต่อสื่อสารบนอินเทอร์เน็ตนอกจากนั้นอ่ะดู Facebook กับ Skype สามารถ เป็นรูปแบบของสังคมออนไลน์ได้ไหมคะได้ Skype ก็ได้ดูดู Skype ไหม อ๋อ Skype แต่ก่อนเขาเคยใช้เขาใช้แบบว่าแชทกันแชทพูดคุยกันเห็นหน้าคล้ายๆกับ ไลน์ นี่แหละนะคะอ่ะอันนี้ก็จัดอยู่ในสังคมออนไลน์ตัวนี้ล่ะ ไลน์ ล่ะใช่ไหม ไลน์ ก็ใช่ BeeTalk ก็คล้ายกับ Skype และก็ ไลน์ นี่แหละนะคะพูดคุยเห็นหน้ากันได้เหมือนกันก็เป็นการสื่อสารอีกแบบหนึ่งเช่นเดียวกันกับ Gmail ไหมคะ Gmail ก็เป็นเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่ามันไม่สามารถ call วิดีโอคอลเห็นหน้ากันได้เท่านั้นแต่ว่าก็แลกเปลี่ยนความคิดได้ส่งข้อความหากันได้ Instagram เหมือนกัน Instagram call หากันได้ไหมลูกอ้าวแต่แม่ไม่ใช้น่ะไม่ใช้ไม่เป็นแม่ก็เลยไม่ใช้เลยนะคะอืมต้องถามพวกเราเพราะพวกเราหลายคนเก่งด้านนี้อ่ะทีนี้เรามาดูว่า เจ้าสังคมออนไลน์ที่เราใช้เนี่ยหรือแอปพลิเคชันต่างๆที่มันเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร เราดูแอปพลิเคชัน Facebook ใช้ในเรื่องของอะไรคะ อ่าประชุมกลุ่มติดต่อสื่อสารได้ใช่ไหมคะทำอะไรได้อีกลูก
แลกเปลี่ยนข้อมูล
แลกเปลี่ยนความข้อมูลแล้วเปลี่ยนความรู้เป็นแหล่งเรียนรู้ไลฟ์ส่งไลฟ์สดแล้วไลน์ล่ะ ติดต่อสื่อสารได้ไลน์ประชุมกลุ่มก็ได้นะไลน์ทำอะไรได้อีกลูก สนทนาแบบเห็นหน้าอ่า ไลน์ไลฟ์สดได้ไหม ไม่มีไหม เป็นกลุ่มได้ต้องต้องสร้างกลุ่มใช่ไหมคะอ่าแต่ Facebook นี่ไม่ต้องสร้างสามารถไลฟ์สดได้เลย อ่าแล้วเมลล่ะ
ส่งข้อความแนบรูปแนบ
อ่าส่งข้อความแนบรูปแนบไฟล์ต่างๆเพียงแต่ว่ามันไม่สามารถโทรได้วิดีโอคอลเห็นหน้ากันได้ใช่ไหมอันนี้ก็คือข้อแตกต่างสองอันนี้ทำงาน Facebook กับ ไลน์ ทำงานคล้ายๆกันอ่ะเสียงมา ส่วน Gmail ต่างกันแค่ว่ามันไม่สามารถโทรหากันได้แค่นั้นมันเป็นการส่งข้อความได้อย่างเดียวเนาะโอเคทีนี้อ่ะเรามาดูนี่แหละค่ะ บริการที่ติดต่อสื่อสารเหมือนเมื่อกี้ Facebook แต่ตัวเนี้ยติดต่อสื่อสารได้ไหมไม่ไม่ได้มันเป็นไฟล์เอกสารใช่ไหมคะ Excel เช่นเดียวกับ ไลน์ ติดต่อสื่อสารได้แต่ Word ก็ติดต่อสื่อสารไม่ได้เป็นไฟล์เอกสาร Gmail ก็ติดต่อสื่อสารได้เพียงแต่ว่า Gmail ไม่สามารถคอหากันโทรหากันได้แค่นั้นอันนี้เป็นเกมใช่ไหมลูกอันนี้ก็แค่เป็นเกมติดต่อกันไม่ได้นะคะตัวนี้ Skype Skype คล้ายๆกับ ไลน์ นะคะก็ติดต่อสื่อสารกันได้อันนี้เป็นเกี่ยวกับ Adobe เกี่ยวกับเรื่องรูปภาพนะคะตกแต่งภาพอะไรต่างๆก็ไม่เกี่ยวข้องเหมือนกันก็ไม่ใช้กับการติดต่อสื่อสารฉะนั้นสิ่งที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารก็อย่างเช่น Facebook ไลน์ อีเมล Skype นะคะอ่าอันนี้ตัวอย่างไงตัวอย่างสังคมออนไลน์ดู Facebook ใครไม่มี Facebook ถามแบบนี้ดีกว่า ต้องถามว่าใครไม่มี Facebook เพราะว่าถ้าถามว่ามี Facebook เนี่ยยกมือเกือบทุกห้อง แน่ใจเหรอว่าไม่มีคะอ่า อ่าบางคนเพิ่งสร้างไม่เป็นไรลูกลองหัดใช้นะคะเพราะว่า ตัวนี้อาจมาดูเห็นไหมคะพอเราเราจะสมัคร Facebook เราต้องมีอีเมลหรือใครจะสมัครผ่านโทรศัพท์ก็ได้ถ้าไม่สะดวกอีเมลก็ได้เหมือนกันพอสมัครเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอนี่คือหน้าต่างของเขา อันเนี้ยมันเกี่ยวกับไอคอนมันมีฟีดข่าวใช่ไหมคะมีแสดงความคิดเห็นมี สาระความรู้ต่างๆมีเรื่อง story โอ้เยอะแยะมากมายอ่า เนี่ยก็คือรายละเอียดของมันอ่ะบอกมาเลยหมายเลขหนึ่งตัวนี้คือโลโก้เนี่ยตัว F เนี่ย ก็คือโลโก้ของ Facebook ส่วนหมายเลขสองคือเมนูคือตัวนี้เมนูต่างๆนะคะหมายเลขสามคือโปรไฟล์ของเราตัวไหนนี่ตัวนี้แต่ว่าเขาเนี่ยตัวนี้ก็ได้เนี่ยตัวนี้ก็ได้คือโปรไฟล์ของเรานะคะ หมายเลขสี่เป็นส่วนที่ใช้ในการพิมพ์หรือโพสต์คือตัวนี้นี่นะเราอยากจะแสดงความคิดเห็นอะไรเราก็พิมพ์ลงไปโพสต์ลงไปโพสต์รูปโพสต์วิดีโอได้ด้วยแท็กเพื่อนอะไรได้หมดเลย หมายเลขห้าเป็นส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนี่ ที่เป็นแอปต่างๆอย่างเช่นฟีดข่าว message Watch ต่างๆอันนี้นะคะ หมายเลขหกล่ะ โฆษณา ตรงนี้เป็นโฆษณานะคะ <coughs> การเพิ่ม story โฆษณา หมายเลขเจ็ดเป็นส่วนที่แสดงหน้ากระดานข่าวตัวนี้ เป็นข่าวที่อัปเดตตลอดเวลา <coughs> สุดท้ายหมายเลขแปดห้องสนทนา คือตัวนี้ ห้องสนทนาตัวนี้สนทนาได้ทั้งแบบทั้งเป็นข้อความวิดีโอคอลเห็นหน้ากันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการใช้ Facebook คร่าวๆ แต่สิ่งนี้แหละค่ะที่เราจะได้ทำในวันนี้ โอเค